สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งกันนะคะ คือเห็นภาพหนึ่งแล้วแบบ เอ๊ะ ชวนให้คิดตามมากๆเลยค่ะ เป็นภาพผ้าบังสุกุลที่เอ่อภิกษุบางรูปท่านทิ้งไว้เกลื่อนเลย หลังจากไปเฝ้าพระพุทธเจ้า
ครับ อ๋อ เรื่องนั้นเองที่พระองค์ตรัสเปรียบเทียบว่าเหมือนกับอุโบสถกรรมของนกยางใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อุโบสถกรรมของนกยาง คือมันยังไงหรอคะ แล้วเรื่องนี้มาจากไหนคะเนี่ย
ครับ เรื่องนี้มาจากพกชาดกนะครับ อยู่ในอรรถกถาพระไตรปิฎกเรานี่เอง เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านเอ่อทรงยกมาสอน เพื่อจะชี้ให้เห็นความสำคัญของสิ่งที่เรียกว่าตบะ
ตบะ หมายถึงความเพียรหรอคะ
ใช่ครับ ตบะคือความเพียร ความตั้งใจจริงที่มันต้องมั่นคงมากๆ ไม่ใช่แค่การเอ่อทำอะไรผิวเผิน หรือว่าใจไม่แน่วแน่นะครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ แสดงว่าหัวใจสำคัญเลยเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าทำอะไร แต่คือทำไมแล้วก็ทำด้วยใจแบบไหนใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
ซึ่งเรื่องนกยางนี่ก็น่าจะสะท้อนประเด็นนี้ได้ดีเลย ช่วยเล่าให้ฟังสักหน่อยได้ไหมคะว่าเรื่องมันเป็นยังไง
ได้ครับ คือในอดีตกาลนานมาแล้วนะครับ พระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยท่านเสวยพระชาติเป็นท้าวสักกะเทวราช คราวนั้นมีนกยางตัวหนึ่งครับ มันอาศัยอยู่แถวๆริมแม่น้ำคงคา แล้วเกิดเอ่อเกิดน้ำท่วมใหญ่เลย
ค่ะ น้ำท่วมแล้วนกยางเป็นไงคะ
เจ้านกยางตัวนั้นนะครับ มันก็เลยติดอยู่บนโขดหินก้อนหนึ่งกลางน้ำเลย ไปไหนไม่ได้ หาปลากินก็ไม่ได้
โห อยู่ในสถานการณ์ลำบากเลยนะคะเนี่ย แล้วนกยางทำยังไงต่อล่ะคะ
ครับด้วยความที่แบบว่า หาอะไรกินก็ไม่ได้ จะไปไหนก็ไม่ได้ นกยางมันเลยคิดขึ้นมา เออ ในเมื่อทำอะไรไม่ได้ก็นอนรักษาอุโบสถศีลดีกว่า ว่าแล้วมันก็เอ่ออธิษฐานเอาด้วยใจเท่านั้นแหละครับ แล้วก็นอนนิ่งๆทำทีเป็นผู้ส่งศีล
อืม การเริ่มต้นรักษาศีลนี่ก็ดูเหมือนจะดีนะคะ แต่ว่าการตั้งใจด้วยใจเท่านั้นในสถานการณ์แบบนี้มันมีนัยยะอะไรแฝงอยู่ไหมคะอาจารย์
มีครับมีแน่นอน คือจุดที่น่าสนใจหรือน่าพิจารณาก็คือว่า การตั้งใจรักษาศีลของนกยางครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจากความจำยอมนะ คือไม่ได้มีทางเลือกอื่น ไม่ได้เกิดจากความเข้าใจจริง ๆ หรือว่าศรัทธาในคุณของศีลตั้งแต่แรก
อ๋อ
เหมือนกับว่าหาอะไรทำแก้เซ็งแก้ขัดไปอย่างนั้นเอง ซึ่งในเรื่องท่านเรียกว่าการสมาทานอันทุรพลนะครับ
สมาทานอันทุรพล
ครับ ก็คือความตั้งใจที่มันยังอ่อนแออยู่ ยังไม่มั่นคง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือตั้งใจแบบไม่ค่อยจะจริงจังเท่าไหร่ แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นต่อคะ
ครับผมท้าวสักกะโพธิสัตว์ท่านก็ทรงเล็งเห็นด้วยพระญาณว่า เจ้านกยางนี่มัน เออตั้งใจไม่จริงนี่นะ ใจมันยังไม่มั่นคง ก็เลยคิดจะทดสอบดูสักหน่อย ท่านก็เลยเอ่อแปลงกายครับ
แปลงกายเป็นอะไรคะ
แปลงกายเป็นแพะครับ แพะตัวอ้วนพีเลย แล้วก็ทำทีเป็นเดินเล็มหญ้าเข้าไปใกล้ๆโขดหินที่นกยางอยู่
โห เอาแพะมาล่อเลยเหรอคะเนี่ย แล้วแล้วนกยางว่าไงคะ ยังทรงศีลอยู่ไหมคะ
นี่แหละครับ จุดที่น่าสนใจเลย พอนกยางมันเห็นแพะอ้วนๆเดินมาใกล้ๆเท่านั้นแหละครับ ความคิดเรื่องรักษาศีลนี้หายวับไปกับตาเลย มันคิดว่า โอ้โห แพะนี่น่ากินจริง ๆ เรื่องอุโบสถนะเอาไว้วันอื่นก็ได้ วันนี้ขอจัดการแพะก่อนดีกว่า
โห ใจเปลี่ยนง่ายขนาดนั้นเลย
ครับท่านก็แกล้งหลบไปหลบมา นกยางก็พยายามไล่จับอยู่นั่นแหละ แต่ก็จับไม่ได้สักที
ค่ะ
พฤติกรรมของนกยางตรงนี้แหละครับ ที่มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยถึงความไม่มั่นคงในตบะหรือสัจจะของตัวเอง พอเจอสิ่งเร้าปุ๊บ ใจมันก็พร้อมจะเปลี่ยนทันที แม้ว่าจะยังไม่ได้ลงมือทำผิดศีลจริง ๆ นะครับ คือยังไม่ได้กินแพะ แต่แค่ความคิดที่มันผุดขึ้นมาว่าจะละเมิดเนี่ยแหละ
อืม
ก็ถือว่าความตั้งใจหรือตบะเนี่ยมันสั่นคลอนอย่างแรงแล้ว
ที่อาจารย์บอกว่าตบะคลอนแคลนแค่เพราะความคิดนี่ ก็น่าสนใจนะคะ หมายความว่าเจตนาข้างในนี่สำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ ในมุมนี้
สำคัญมากครับ เพราะมันชี้ให้เห็นว่ารากฐานของความตั้งใจนั้นน่ะ มันไม่แข็งแรงมาตั้งแต่ต้นแล้ว เหมือนตึกที่โครงสร้างมันไม่ดี พอเจอลมพายุเบาๆ หรือแผ่นดินไหวหน่อยเดียว ก็พร้อมจะล้มคลืนลงมาได้เลย
ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ
ความคิดที่จะละเมิดศีลหรือความตั้งใจเดิมเนี่ย มันสะท้อนว่าใจจริงๆอ่ะมันไม่ได้มั่นคงในสิ่งนั้นเลย ซึ่งพฤติกรรมของนกยางนี่ก็คล้ายๆ กับกรณีภิกษุที่ทิ้งผ้าบังสุกุลนั่นแหละครับ คือเป็นการปฏิบัติที่ไม่สม่ำเสมอ ไม่ได้ออกมาจากความเข้าใจแล้วก็ความตั้งใจที่มันแท้จริง
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ แล้วสุดท้ายเรื่องนกยางนี่จบลงยังไงคะ
ครับ พอเจ้านกยางไล่จับแพะไม่ได้จนเหนื่อย ก็เลยบินกลับมานอนสมอยู่ที่เดิมบนโขดหิน แต่แทนที่จะรู้สึกผิดหรือสำนึกได้นะครับ มันกลับคิดเข้าข้างตัวเองประมาณว่า เออ ไม่เป็นไรดอกหน้า อุโบสถของเรายังไม่ขาดสักหน่อย ก็เรายังไม่ได้กินแพะนี่นา
คิดแบบนี้อีกนะคะ
ใช่ครับออนเองท้าวสักกะก็เลยปรากฏร่างจริงให้เห็น แล้วก็ยืนตำหนินกยางอยู่กลางอากาศเลยครับ บอกว่าการรักษาศีลแบบขอไปทีด้วยใจที่ไม่มั่นคง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาแบบนี้เนี่ย มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะสำหรับคนที่มีใจไม่มั่นคงแบบเจ้า ว่าแล้วท่านก็เสด็จกลับเทวโลกไป
โห เป็นบทเรียนที่ต้องเรียกว่าเจ็บแสบทีเดียวเลยนะคะสำหรับนกยาง
ใช่ครับ เรื่องนี้จึงถูกนำมาใช้เปรียบเทียบเพื่อจะเน้นย้ำความหมายของตบะจริง ๆ ว่ามันคือความเพียร ความตั้งใจที่แน่วแน่มั่นคงจากข้างใน ไม่ใช่แค่การทำตามๆกันไป หรือว่าทำเพราะสถานการณ์มันพาไป หรือทำแค่เพียงรูปลักษณ์ภายนอกให้คนอื่นเห็นเท่านั้นเอง
เหมือนที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นการปฏิบัติที่ไม่สม่ำเสมอของภิกษุบางกลุ่มนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ ในคาถาท้ายชาดกก็มีการเปรียบเทียบเพิ่มเติมด้วยนะครับ พูดถึงหมาป่านกยางว่ามีตบะที่มันถูกทำลายได้ง่ายๆ เพราะอำนาจของกิเลส
สรุปแล้วนะคะ เรื่องอุโบสถกรรมของนกยางเนี่ยทำให้เราเห็นความสำคัญมากๆเลย ของการมีตบะ หรือความตั้งใจที่มันจริงจังจริงใจ มาจากความเข้าใจ ความหนักแน่นในใจเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่การกระทำแบบผิวเผิน หรือว่าทำไปตามสถานการณ์บังคับนะคะ
ใช่เลยครับ สิ่งสำคัญก็คือ การกลับมาตรวจสอบเจตนาเบื้องหลังการกระทำหรือความตั้งใจต่างๆ ของเราเองอยู่เสมอนะครับ ว่ามันหนักแน่นมันมั่นคงแค่ไหนกันแน่ เรายึดมั่นในหลักการหรือเป้าหมายนั้นจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วเราพร้อมจะเปลี่ยนแปลง พร้อมจะล้มเลิกได้ง่าย ๆ เลย เมื่อเจอกับอุปสรรค หรือว่าสิ่งยั่วยวนภายนอกเข้ามา
เป็นประเด็นที่ชวนให้กลับมามองตัวเองจริง ๆ เลยค่ะ ลองคิดตามกันดูนะคะว่า วัตรปฏิบัติ หรือความตั้งใจในการทำสิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ตามที มันเป็นความตั้งใจที่มั่นคง แข็งแรงเหมือนเสาเข็มจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่การสมาทานอันทุรพลแบบนกยาง ที่พอเจอแพะในรูปแบบต่างๆ ผ่านเข้ามาทดสอบปุ๊บก็พร้อมจะแตกทำลายได้ง่าย ๆ เลย อืมน่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ